โนดนอ่ำทำหนังทำย่างงี้มันไม่ดีรู้ไหมเขาไม่ชอบขอแล้วพ่อเนี่ยพอเนี่ยพ่อบอกว่าพักนะทีมใหญ่นะเคยอ่านสื่อเล่นๆเขาบอกว่าลูกเมียเหมือนเสื้อผ้า<อ>พี่น้องคือแขนขา<อ>เสื้อผ้ากาเ็เร<อ>า,า,าเปลี่ยนได้แขนขาไม่สามารถเปลี่ยนได้อเผมปลีเลื่อนออกมา เลือดผมตกเลือดดีนเป็นสีเดียวเลยเอ้ยเกมากจริงๆแล้อนนี้เราสองคนโสดบอกตรงว่าวันนี้ผมส,สองคนมาหาหมวยโยรักที่นี่เอ้ยไม่รักใช่จะต้องมีจีบสายยังไงพร้อมแล้วพี่เพลงไรดีดีเจจัดมือ